สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ช่องเฉลิมอุ่นคนมดแดงนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับวันนี้ คลิปนี้นะครับพาเพื่อนๆมาชมสัมผัสธรรมชาติ แบบวิถีชนบท ในช่วงที่อยู่บ้าน นะครับหยุดเชื้อเพื่อชาติ ช่วงนี้เป็นช่วงเช้าๆที่อำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ บรรยากาศธรรมชาติพระอาทิตย์กำลังประมาณ ส่องแสงประมาณเจ็ดโมงเช้าครับ สว่างจ้าเลยครับ ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชม ให้มีชีวิตที่รุ่งโรจน์สว่างไสวนะครับ เหมือนดวงอาทิตย์ส่องนะครับ ผมพาเพื่อนๆมาดู สิ่งก่อสร้างนะครับที่ถือว่าเป็นคลัง คลังข้าวคลังข้าวของ แบบชีวิตบ้านๆของเรานะครับ ที่นับวันจะหายากนะครับ และจะกลายเป็นตำนานไปในที่สุดแล้วนะครับ ครับ ก่อนไปชมก็ดูมะม่วงพันงามเมืองย่าก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ชีวิตสดใสเสมอครับถ้าเรามองเห็นโอกาส มองเห็น สิ่งที่เราจะทำแล้วเราสนุกมีความสุขนะครับ ก็จะงอกงามเหมือนต้นมะม่วงออกดอกออกผลนี่แหละครับครับ งั้นฝากเพื่อนๆไปดู คลังข้าวนะครับ รับวันที่เป็นนานกันได้เลยครับ นี่ครับเพื่อนๆท่านผู้ชมครับที่ผมพาท่านชมอยู่ขณะนี้ ไม่ใช่เถียงนาน้อยไม่ใช่อะไรนะครับ ไม่ใช่บ้านคนกระต๊อบหรืออะไรนะครับ สิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือ คลังเก็บข้าว ของชาวอีสานเรา ตั้งแต่ โบราณรุ่นปู่รุ่นย่านะครับ ถ้าภาษาอีบ้านภาษาบ้านอีสานเราก็เรียกว่า ยุ้งข้าวครับเพื่อนๆภาษาไทยนะยุ้งข้าวแต่ภาษาอีสานก็ เล้าข้าวครับพี่น้อง ถ้าพูดถึงเล้านี่ก็เหมือนว่าเหมือนเล้าไก่เล้าอะไรนะครับแต่ภาษาอีสานเขาเรียกว่า เล้าข้าวครับพี่น้อง เล้าก็คือที่เก็บที่ ใส่ข้าวนะครับ ใส่ข้าวเปลือก เวลาที่เก็บเกี่ยวข้าวแล้ว นะครับ เราต้องเอามาเก็บไว้ตรงนี้นะครับ สมัยโบราณเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทำกินใช่ไหมครับพี่น้อง ทำกับข้าวกินนะครับ เราเข้าไปดูใกล้ๆกันได้ครับนะว่า ภูมิปัญญาชาวบ้านของเราที่ทำ ตรงนี้ขึ้นมา ถ้าปัจจุบันนี้ก็จะเป็นโรงสีเป็นที่เก็บข้าวเป็นไซโลข้าวอะไรนะครับ แต่ตรงนี้จะเป็นยุ้งข้าวหรือเล้าข้าวครับพี่น้อง อ่า สำหรับบ้านผมนะครับนี่ครับ ก็ยังมีเหลืออยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็จะกลายเป็นตำนานไปแล้วนะครับ มันผุเริ่มผุพังไปแล้วครับ อ่ะ เราเข้าไปดูเลยครับเนี่ยผมจะขออนุญาตพาเพื่อนๆชมแล้วก็ เก็บบันทึกประวัติศาสตร์ไว้ ครับ คลิปนี้ ผ่านไปอีกหลายปีนะครับ ก็ยังจะคงคงอยู่ ในคลิปนะครับนะครับ เข้าไปดูใกล้ๆกันเลยครับ สำหรับโครงสร้างนะครับ ภายนอก อ่าก็จะเป็น คล้ายๆหน้าจั่วอย่างนี้นะครับอ่า หน้าจั่วอย่างนี้ มุงสังกะสีนะครับ สังกะสีแต่ ตัวนี้น่าจะเป็นประมาณเกือบ โอ้ หกสิบเจ็ดสิบปีแล้วครับพี่น้องเนาะ อ่าไปดูเสาครับไปดูเสา อ่านี่ครับ เสานี่เป็นเสาไม้ครับเพื่อนๆเสาไม้ ครับ สภาพยังดีอยู่ครับเสา เป็นไม้เนื้อแข็งมากนะครับ ชาวบ้านจะเลือกเอาไม้เนื้อแข็งมานะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าไม้ต้นไม้อะไรนะครับ เพราะเป็นรุ่น คุณตาท่านทำไว้นะครับ ตอนนี้คุณตาท่านก็เสียไปแล้วนะครับ ท่านทิ้งมรดกไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ ครับ มาดูตรง ตรงคานนะครับคานที่รองรับนะครับ อ่าที่เป็นไม้ไม้นึกไม้เนื้อแข็งมากครับ หกสิบ น่าจะ ตาผมตอนท่านเสียท่านก็แปดสิบเก้าปีนะครับท่านเสียมาแล้วสิบกว่าปี นะครับ ท่านทำไว้นะครับ อ่านี่ครับ เนี่ย ตรงนี้เนี่ยแต่ก่อนเนี่ย ยังไม่มีเครื่องมือเนี่ยใช้ อ่า คันเจาะเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเอาทำอะไรเจาะ น่าจะเป็นมีสิวนะมั้งครับแต่ก่อนเนาะ นะครับเนี่ยเจาะขนาดนี้นะครับให้ให้สามารถไม้ขนาดนี้เข้าได้เนี่ย ไม่ธรรมดานะครับ ต้องใช้ความพยายามมากๆดูเสาโคนเสาครับเพื่อนๆปลวกยังไม่กินนะครับ อ่า นี่แข็งแรงมากครับไม้เนี่ย ครับ ทั้งหมดมีอยู่ ฝั่งนี้มีทั้งหมดอยู่ สี่เสานะครับพี่น้อง อ่าสี่เสา อ่า ครับแล้วก็จะมี แผ่นไม้นะครับแผ่นไม้ แผ่นนะครับ สูงน่าจะประมาณ เกือบสี่เมตรนะครับ เกือบสี่เมตรห้าเมตรครับเพื่อนๆ เป็นยุ้งฉางที่ สูงใหญ่พอสมควรครับ ครับ พาเพื่อนดูบรรยากาศข้างนอกครับเดินดูเสาสี่ต้นครับฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็สี่ ฝั่งนี้อันนี้พันเมตรมาด้านหลังครับเพื่อนๆครับ ตรงนี้จะ สร้างไว้ที่ตะวันออกของบ้านนะครับ ก็เวลาแสงแดดเนี่ยครับแสงแดดเช้าๆ ส่องมาก็จะทำให้ข้าวที่อยู่ข้างในนะครับ ได้รับการ ได้รับความร้อนจากแสงแดดก็จะทำให้ข้าวนั้น เหมือนลงสีเขาครับมันหลบ อบข้าวให้แห้งนะครับลดความชื้นของข้าวไปด้วยนะครับเพื่อนๆเป็นภูมิปัญญา นะครับสร้างไว้นะครับ ผ่านการประสบการณ์ทำทำนาเก็บข้าวมาหลายปีนะครับ นะครับ อ่านี่ เสาแปดต้นนะครับฝั่งนู้น สี่ฝั่งนี้สี่นะครับครับ น่าจะห้าเมตรนะครับดูแล้วผมผมสูงเกือบสองเมตรนี่เลยผมไปนะครับผมไม่ได้วัดเครื่องวัดนะครับ อันนี้คือฝั่ง ด้านที่ตะวันออกนะครับ ลักษณะเชิงจั่วแสงแดดส่องเข้านะครับ เพื่อน ครับ ไม่มีเหล็กครับมีแต่ไม้ครับมีแต่ไม้ล้วนๆครับ ทำจากไม้อันนี้พาดูด้านหลังนะครับด้านหลังขั้นหนึ่งนะครับ สังกะสีดูสังเกตเพื่อนๆดูว่าสังกะสีจะ สีเข้มมากนะครับ สีแดงนะครับเพราะว่าผ่านการใช้งาน มาอย่างยาวนานครับครับ ต่อไปนี้ก็คงจะผุพังนะครับ เริ่มผุพังลงไปเรื่อยๆนะครับทีนี้เราก็ ยังคงเหลืออยู่ไม่กี่หลังครับ บางบางบ้านก็ไม่มีแล้ว เพราะทุกวันนี้เขาไม่ได้เก็บ ใส่ยุ้งใส่เล้าเข่า เล้าข้าวแบบนี้นะครับ นะครับ บางคนก็ทำขึ้นใหม่ ทำขึ้นใหม่ก็มีนะครับ แต่ว่าอันนี้ยังสภาพเดิมๆนะครับ เดิมๆมากนะครับ เริ่ม เอียงๆไปนิดๆแล้วนะครับเพราะว่า อีกไม่นานก็คงจะ กลายเป็นตำนาน ครับ ก็ย้อนแสงนิดนึงนะครับเพื่อนๆ อ่า แต่ก่อนนะครับ จะมีเฉพาะ จั่วนี้นะครับเพื่อนๆที่เป็น ที่เก็บข้าวหลักนะครับตอนนี้อาจจะมืดนิดนึง เดี๋ยวผมขออนุญาต เดินย้อน หลบแสงนิดนึงครับเพื่อนๆ ครับ อ่าครับชัดขึ้นนะครับ เราอัดแบบธรรมชาตินะครับดูต้นมะพร้าว นี่ครับตรงที่มองเห็นใหญ่ๆสูงๆนี่ครับคือ เป็นยุ้งข้าว ยุ้งข้าวหลักนะครับที่เรา ที่เราใช้เก็บข้าวนะครับ แต่ก่อนคนโบราณคนอีสานเราจะกินข้าวเหนียวใช่ไหมครับ กินข้าวเหนียวเป็น เป็นหลักนะครับก็จะทำเฉพาะข้าวเหนียว ฉะนั้นยุ้งข้าวตัวนี้นะครับ ตัวที่ที่ผม ชี้อยู่นะครับตัวที่มีสังกะสีขาวๆเนี่ย ก็คือจะเก็บข้าวเหนียวนะครับเก็บข้าวเหนียว ส่วนข้าวสวยก็หลังๆมาก็ทำแล้วก็แยกกันอยู่นะครับ แยกกัน แยกเป็นกองๆไว้อยู่แต่ก็มีปะปนกันบ้างนิดหน่อยใส่กระสอบไว้นะครับข้างใน พอดีวันนี้เป็นใส่กุญแจไว้นะครับผมเข้าไปไม่ได้ ครับ หลังๆมาก็เลยมาสร้างเพิ่มตัว ยุ้งฉางเล็กๆข้างๆนี่ครับที่มองเห็นสังกะสีขาวๆนี่ครับ ตัวนี้เราก็แยกใส่ไว้เก็บ เก็บข้าวสวยเออไม่ใช่ข้าวสวยโทษทีครับเก็บข้าวเจ้านะครับข้าวเจ้าอย่างเดียวนะครับฉะนั้นจะดูว่าข้าวเจ้าเนี่ย เล็กๆนะครับเล็กๆแต่ข้าวเหนียวนี่ ใหญ่นะครับเพราะเราจะทานข้าวเหนียวเป็นหลัก คนอีสานนะครับ ทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นก็จะไม่สูงมากนะครับจากพื้นครับเพื่อนๆครับก็จะประมาณสัก ไม่ถึงเมตรนะครับ ตอนนี้ก็คือมัน มันยุบตัวลง เยอะอยู่นะครับก็เลยต่ำๆนะตอนผมเป็นเด็กก็ดูสูงอยู่นะครับขึ้นยากยากอยู่ ต้องมีบันไดขึ้น ครับ แล้วมองตรงนี้นะครับ เนี่ย ผมพาเพื่อนเข้ามาดูใกล้ๆจะมีกุญแจ ซึ่งทุกวันนี้ข้าวก็ไม่ ไม่ได้เก็บไว้ตรงนี้แล้วครับส่วนใหญ่เพราะว่า ส่วนใหญ่ก็จะเอาไปขายนะครับ ส่วนเก็บไว้ก็จะเป็น เล็กน้อยนะครับเล็กน้อยพอได้พอได้กินนะครับพอได้กิน ครับไม่เยอะเหมือนแต่ก่อนไม่ได้เก็บ ไว้นานๆเหมือน แต่ก่อนแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นคำไปขาย มีรถเกี่ยวข้าวเนาะแต่ก่อนไม่มีรถเกี่ยวข้าว เสร็จแล้วต้องมาเก็บไว้ตรงนี้นะครับ อ่าก็จะมีประตูสังเกตประตูนะครับเพื่อนๆประตูจะเป็นแผ่นไม้นะครับเรียงกันขึ้นไปนะครับ อ่านะครับ เนี่ย จะเป็นแผ่นไม้นะครับแผ่นไม้ ประมาณคืบหนึ่งนะครับ อ่าก็จะเรียงเรียงเรียงไปขึ้นนะครับเนี่ยจะจะเรียงอันนี้ต้อง ผมเคยเรียงผิดนะครับต้องใช้ความพยายาม ให้มันลงล็อกลงอะไรกันนะครับเรียงเรียงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อ่านะครับ จนสุดท้ายนะครับ ดูสีเสานะครับยังอยู่ดี ดูดีอยู่นะครับนะครับแม้จะมีปลวกเล็กๆน้อยๆนะครับเข้ามานะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับอันนี้ก็ ไม่ใช่ประตูบานปิดเปิดนะครับ นะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้เก็บข้าวแล้วครับเก็บ นิดเดียวครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะ ไปขายที่เหลือกินก็เอาไว้กิน นะครับ เป็นการที่เก็บข้าวที่ทำให้ แบบภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ความร้อนจากสังกะสีจากแสงแดดที่มาทางทิศตะวันออกนะครับ จะทำให้ข้าวเนี่ยลดความชื้นไปโดยอัตโนมัตินะครับ ส่วนใต้ถุนก็จะยกพื้นขึ้นนิดนึงนะครับเพื่อนๆยกพื้นขึ้นนิดนึงนะครับ ดูเสานะครับดูเสาเสาไม้เท่านั้นนะครับไม่มีเสาปูนเลยครับ ครับ ตรงสังกะสีแต่ก่อนก็เป็นไม้นะครับแต่ตอนนี้มันผุ นะครับก็เลยเอามาปิด ทับไว้นะครับ ไม่รู้ว่าที่อื่นยังมีเหลืออยู่ไหมครับ นะที่บ้าน น่าจะมีทุกทุกหมู่ทุกทุกหลังคาเรือนนะครับ สำหรับคนที่ มีนาข้าวนะครับส่วนคนที่ อาอาจจะไม่มีที่นาก็ บางครั้งก็เก็บไว้ในบ้านนะครับเนี่ยนี่ครับ อยู่อยู่บ้านหนึ่งก็มีครับนะถ้ามองไปนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับเนี่ย หลังนั้นก็มีเหมือนกันลักษณะเดียวกันนะครับ จะเป็นคลังเก็บข้าวนะครับของภูมิปัญญาอีสานเรา นะครับ ครับ แต่นับวันก็จะหายากนะครับจะผุพังไปนะครับ ครับผุพังไปเยอะแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัย สอบถามคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับ จะได้ แลกเปลี่ยนแบ่งปันประสบการณ์กันนะครับ ครับเพื่อน อ๋อลืมอธิบายนิดนึงครับลืมอธิบายนิดนึงครับ อย่าลืมไป ขออนุญาตถ่าย ก็คือข้าวตรงนี้เป็นที่เก็บข้าวเปลือกนะเพื่อนเนาะข้าวเปลือกครับ ข้าวเปลือกผมก็จะอัดคลิปแบบสดๆนะครับผมไม่ได้ ตกแต่งมากนะครับก็ ข้าวเปลือกตรงนี้ ทุกวันนี้ที่เก็บแบบนี้ก็เพราะว่า แต่ก่อนที่เก็บแบบนี้ก็เพราะว่าเรา เราต้องเกี่ยวข้าวนวดข้าวเองนะครับแล้วก็ เอาขึ้นจาก ลานข้าวนะครับเอามาเก็บไว้ตรงนี้นะครับเก็บไว้ตรงนี้ นะครับเก็บไว้ตรงนี้ แต่ทุกวันนี้ไม่ได้ไม่ได้เก็บเลยนะครับเพื่อนเพราะรถเกี่ยวข้าวมันเกี่ยวเสร็จสีสีไปในตัวเลยครับ นะครับนวดข้าวไปในตัวแล้วก็ไปขายเลยนะครับครับ ครับ ครับคลิปนี้คงขอบคุณเพื่อนๆแค่นี้ครับ ก็ บันทึกประวัติศาสตร์ไว้ครับบันทึกประวัติศาสตร์ไว้ ประวัติศาสตร์ไว้ เอาไว้ดูภายหลังนะครับ เดี๋ยวก็จะกลายเป็นตำนานที่หาดูได้ยากนะครับหาดูได้ยาก นะครับ ก็ขอบคุณบรรพบุรุษขอบคุณปู่ย่าตายายที่ทำไว้นะครับ เป็นตัวอย่างให้ลูกให้หลานได้รับชมนะครับ ครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณที่ท่านติดตามชมเป็นกำลังใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ